ทุกคนสวัสดีครับ พวกเราครับปูมินะครับ
สวัสดีครับภูมิครับจาก SETUP Thailand Pro Wrestling ครับ
ผมปรักษาเอ่อเป็นเจ้าของค่าย SETUP Pro Wrestling แล้วก็เป็น Head Trainer เป็นคนสอนทุกคนในค่ายมวยปล้ำ
มันเป็นค่ายมวยปล้ำที่เราพยายามเอาองค์ความรู้ทุกอย่างที่เอามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตลาดไทย ให้เหมาะกับที่คนไทยน่าจะชอบละกัน ถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับ ไปเทียบกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือไปเทียบกับอะไรก็ตามเนี่ยมันคงต้องใช้เวลามองมวยปล้ำไทยให้มันเป็นมวยปล้ำไทยก่อนนะฮะสนุกกับมันก่อนแล้วถึงเวลาจุดหนึ่งที่คนรู้สึกอินกับมัน อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของมันคุณจะรู้เองว่ามันต่อยอดไปไกลได้ขนาดไหน บางคนอาจจะมองว่ามันมันคือการต่อยอดจาก Gatoh Move มาใช่ไหมจริงๆแล้วมันมันไม่ได้เรียกว่าการต่อยอดแบบจบหนึ่งต่อสองอะไรอย่างนี้หรอกเอาเป็นว่า Gatoh Move เนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง ในแง่ที่ว่ามันเป็นค่ายจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับเราก็เลยใช้วิธีการเหมือนกับว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเอามาประยุกต์ใช้กับ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในวงการมวยปล้ำญี่ปุ่นเนี่ยมาก่อนแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีต่อตลาดเมืองไทยนะก็เอามาประยุกต์ใช้เอาองค์ความรู้ทุกอย่างมาประกอบขึ้นมาจนเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็น Gatoh Move อันเดิมไม่ได้แล้วมันมันฉีกจากความเป็น Gatoh Move ไปแล้ว ก็เลยนำไปสู่แค่ว่าเราน่าจะต้องเปิดค่ายมวยปล้ำใหม่ขึ้นมาเพื่อเอาองค์ความรู้ที่เราคิดว่ามันมันใช่กับตลาดเรามากกว่าเนี่ยเอามาทำให้มันเกิดขึ้น
เอาจริงๆแล้วคนดูมวยปล้ำในไทยอ่ะติดรูปแบบของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แต่ว่าด้วยวัฒนธรรมของมวยปล้ำญี่ปุ่นอ่ะมันมันทำให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดพวกนี้มันทำให้มวยปล้ำไทยมันก้าวขึ้นไปอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมีกรอบของวัฒนธรรมอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำค่ายที่รูปแบบเหมือนกับของทางฝั่งอเมริกาแต่ว่าสไตล์การปล้ำจะเป็นฝั่งของญี่ปุ่น เราอยากให้มวยปล้ำไทยเป็น เป็นอีกสายหนึ่งของมวยปล้ำในโลกอ่ะเหมือนแบบว่าเรามีมวยปล้ำญี่ปุ่นนะเรามีอเมริกันสไตล์เนาะเรามีเม็กซิโก เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าแม่งมีมวยปล้ำที่ทุกคนพูดถึงว่าแบบเฮ้ยเฮียเนี่ยมวยปล้ำไทย ผมว่าแม่งน่าจะ work
ไทยต้องเป็นตัวตน
อืมเหมือนเป็นตัวเลือกที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับนักมวยปล้ำทั่วโลกอ่ะซึ่งตอนนี้มันก็หลายๆคนก็เห็นมวยปล้ำไทยมากขึ้น ทีนี้เราเราอยู่ที่ว่าเราทำให้มันเด่นได้มากแค่ไหนเราอยากให้คนดูรู้สึกว่าเชี่ยคนไทยกับคนไทยสู้กันอ่ะแม่งสนุกว่ะ
ถามว่าเรามีคำตอบชัดเจนไหมมันก็ยังหรอกแต่ว่ามันต้องทำไงในเมื่ออยากทำให้มวยปล้ำมันโตอ่ะมันต้องไม่ใช่การเกาะกระแสไปเรื่อยๆมันไม่ได้อะไรขึ้นมา
อืม ใช่ เราเปิดโรงเรียนสอนมวยปล้ำแบบจริงจังเลย
ใช้คำว่าโรงเรียนนะ
เออเราเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยใครสนใจก็มาฝึกแต่มันคือการเรียนรู้ที่แบบ
เออ
ที่เป็นมวยปล้ำจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยฉันอยากโชกสแลมว่ะ ฉันเข้ามาไม่มึงเข้ามามึงต้องฝึกพื้นฐานก่อน มึงทำพื้นฐานไม่ได้มึงใช้ skill ต่อสู้ basic ไม่ได้ ก็ปล้ำไม่ได้ ทุกคนจะว่าภาพมวยปล้ำง่ายมาก
มันจำเป็น
หลายคนรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเข้ามามันเป็นการแสดงนี่ทุกคนแม่งทำได้แต่พอมาเจอสถานการณ์จริงทุกคนก็หงอแล้วก็กลับไปซะส่วนใหญ่ สตันก็คือการแสดง มวยไทยโชว์ก็คือการแสดงเขาก็ฝึกหนักไม่ได้น้อยกว่านักกีฬาเพราะว่ามันต่างใช้ร่างกายแบบเดียวกัน มวยปล้ำคือการแสดงแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต่อยกันไม่โดนอ่ะ มันต้องโดนอยู่แล้วมันต้องเตะให้คนดูเห็นว่านี่คือเตะ มันไม่ใช่ว่าเตะลมแล้วไอ้นั้นก็กระเด้งนึกออกไหมไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นคำคณาหาที่ทุกคนพูดถึงว่าเชี่ยมวยปล้ำแม่งเฟก
เออ เออ มวยปล้ำมันคือ sport entertainment อย่าลืม แล้วมันเป็นกีฬาเพียงไม่กี่อย่างที่เอาคำว่า entertainment น่ะใส่เข้าไปได้ซึ่งการคำว่า entertainment มันมัน require แง่ของการ การฝึกฝน บางคนอาจจะบอกว่ามันคือมันคือการบอกผลแพ้ชนะอันนั้นเรื่องหนึ่งแต่ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณ แข่งฟุตบอลอ่ะ เป็นฟุตบอล entertainment คุณบอกให้เดี๋ยวนายเอจะปั่นโค้งเหมือนเบคแฮมจบอันนี้มงจบสวยงามจะเป็นการปิดโชว์อย่างสวยงามถ้าคุณไม่ฝึกคุณทำไม่ได้หรอก ใช่ป่ะเหมือนกันแค่นั้นคุณต้องฝึกฝึกเพื่อทำให้สิ่งที่มันเป็น entertainment ของคุณน่ะ มันทำได้จริง
คนยังต้องการความบันเทิงอ่ะ
ๆเออ
ผมว่ายังไงคนเราก็ต้องการความบันเทิงคือถามว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจเหี้ยมากคนกินเหล้าไหม มันก็กินอยู่ดี คือสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องต้องการความบันเทิงที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสักอย่างหนึ่งคนดูชอบดูฟุตบอลให้ในบ้านไฟดับแม่งก็ออกไปดูข้างนอกนึกออกปะคนเราต้องหาความบันเทิงยึดเหนี่ยวจิตใจเสมอมันไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีไอ้เหี้ยกูทิ้งทุกอย่างนั่งสมาธิอยู่บ้านผมว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนั้นอ่ะ
อืม
อืม
มันคือหน้าที่ของพวกเราที่ต้องทำ entertainment เหล่านั้นน่ะให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
ใช่
ทุกคนต้องการแหละความสนุกสนานนั้นมันเกิดขึ้นนะนะเออ